วันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูบลูมะพร้าวปั่นนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วก็ดีกับสุขภาพค่ะใกล้จะหน้าเจแล้วนะคะเมนูนี้บอกเลยค่ะว่าคนไม่ทานนมคนทานเจนะคะหรือว่าคนรักสุขภาพเนี่ยคือเมนูนี้ได้เลยค่ะอ่ะวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูบลูมะพร้าวปั่นนะคะสำหรับเมนูบลูมะพร้าวปั่นค่ะวันนี้นะคะเรามาดูวัตถุดิบที่พี่เน่ใช้กันค่ะแน่นอนค่ะเราไม่ทานนมแต่ว่าเราต้องการความแบบดีกับสุขภาพแล้วก็มีความมันนะคะแบบนั้นค่ะวันนี้นะคะสำหรับผงธัญพืชค่ะพี่เน่ก็ใช้เป็นผงธัญพืช smart nurse นะคะอันนี้เป็นผงธัญพืชจืดนะคะซึ่งรวมธัญพืชทั้งหมดสี่ชนิดค่ะนั่นก็คือมีข้าวนะคะมีข้าวโพดแล้วก็มีถั่วค่ะแล้วก็มีกะทิผงนะคะหรือว่ามะพร้าวนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ค่ะคือเป็นธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีส่วนผสมของแป้งของน้ำตาลของอะไรเลยนะคะเขาจะมีรสชาติหวานเบาๆเบาๆค่ะด้วยด้วยด้วยส่วนผสมของธัญพืชนะคะที่เราใช้เนี่ยค่ะทุกตัวเนี่ยก็คือจะมีความหวานในตัวเองอยู่แล้วถูกไหมคะทั้งข้าวทั้งข้าวโพดทั้งกะทิทั้งถั่วแบบนี้เนาะอ่ะวันนี้เราใช้เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เน่จะมีความสร้างความบลูนะคะก็คือใช้สาหร่ายสไปรูเรน่าค่ะหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะว่าสาหร่ายสไปรูเรน่านอกจากจะให้สีฟ้าให้เครื่องดื่มน่าทานแล้วจริงๆเขามีประโยชน์ต่อลำไส้ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะแล้วก็พี่เน่จะมีน้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวสดก็ดีกับสุขภาพอีกแล้วค่ะเพราะว่าช่วยในเรื่องของฮอร์โมนช่วยในเรื่องของพลังงานแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะว่าพี่เน่จะมาทำเมนูสุขภาพเนี้ยให้อร่อยอร่อยได้ยังไงเดี๋ยวนี้เราต้องลบออกจากใจแล้วนะคะคำว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพจะไม่อร่อยเพราะวันนี้ค่ะเราทั้งดีกับสุขภาพแล้วเราก็อร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่เน่จะมาชงเมนูนี้ยังไงนะคะ เริ่มต้นนะคะพี่เน่จะใช้ผงธัญพืช smart nurse ค่ะเราจะใส่ผงธัญพืช smart nurse นะคะที่สี่สิบกรัมค่ะพี่เน่จะใช้เป็นช้อนตวงแบบนี้นะคะช้อนตวงพลาสติกแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าใครที่มีตาชั่งก็ชั่งเลยนะคะสี่สิบกรัมถ้าใครที่ไม่มีก็คือเรียกว่าประมาณสี่ช้อนเนี่ยค่ะไม่ต้องพูนนะคะเนี่ยคือเราชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งช้อนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสิบกรัมนะคะอ่าพี่เน่ก็ใส่ไปค่ะเนี่ยเห็นไหมคะอาจจะไม่เห็นแต่เป็นว่าสี่ช้อนเนี่ยค่ะเราจะได้สี่สิบกรัมพอดีนะคะ นี่อ่ะนะคะตอนนี้ผงธัญพืชค่ะที่สี่สิบกรัมนะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่าห้าออนซ์นะคะอ่ะพี่เน่เทน้ำมะพร้าวเลยนะคะ มีเนื้อติดไปบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร นี่นะคะ อันนี้ก็คือสี่ออนซ์หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ เราเทใส่เครื่องปั่นไปได้เลยนะคะ แล้วก็นี้อีกหนึ่งออนค่ะ เป็นห้าออนหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่เน่เนี่ยคือจะปั่นผงธัญพืชนะคะ กับน้ำมะพร้าวก่อนเลยค่ะ ให้เขามีความละลายนะคะ ให้แบบว่าคือไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ปั่นก่อนแบบนี้เดี๋ยวบางทีผงธัญพืชถ้าเราใส่น้ำแข็งไปเลยอะค่ะ ผงธัญพืชอาจจะละลายได้ไม่ดีนะคะ พี่เน่ก็คือจะปั่นก่อนแป๊บนึงค่ะ แค่ให้แบบละลายเท่านั้นเองเนาะ อ่าอันนี้นะคะคือเรียกว่าละลายแบบแป๊บเดียวนะคะ เราก็จะได้ผงธัญพืชที่ละลายกับน้ำมะพร้าวมาแบบนี้เลยค่ะ คือละลายง่ายมากๆนะคะ ถามว่าถ้าเราไม่ใช้น้ำมะพร้าวใช้น้ำเปล่าได้ไหมได้ค่ะนะคะเผื่อบางทีเราแบบไม่ได้อยากได้น้ำมะพร้าวค่ะ คือเราแค่อยากจะเป็นแบบผงธัญพืชเฉยๆก็ได้นะคะ ก็คือละลายน้ำเปล่าแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ แต่จะใช้น้ำร้อนก็ได้อีกแหละ แต่ที่พี่เน่ไม่ใช้เพราะอะไร เพราะว่าคือเวลาที่เราใส่น้ำแข็งลงไปอะค่ะ น้ำแข็งเราจะได้ไม่ละลายมากนะคะ เห็นไหมมันจะมีเคล็ดลับอยู่ในการทำเมนูแต่ละเมนูเสมออ่ะนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเราใช้เป็นผงธัญพืช แล้วก็ใส่เป็นน้ำมะพร้าวละลายเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาใส่สาหร่ายสไปรูไลน่านะคะ เราจะใส่สาหร่ายสไปรูไลน่านะคะ ที่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วหนึ่งช้อนชาของพี่เน่เนี่ยคือกี่กรัมอ่ะถ้าเผื่อใส่ชั่งนะคะ ถ้าใส่ชั่งก็เดี๋ยวพี่เน่จะชั่งให้ดูเลยละกันนะคะ ว่าหนึ่งช้อนชาคือกี่กรัม นี่หนึ่งช้อนชาคือหนึ่งกรัมจ้ะแม่ <laughs> หนึ่งช้อนชาก็คือหนึ่งกรัมนะคะ ก็คือเนี่ยใส่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ คือช้อนชาที่เป็นช้อนชาเบเกอรี่แบบนี้นะคะ เราใส่เท่านั้นเลยค่ะ แล้วเราก็เทลงไปเลยนะ นี่ค่ะ จึ๊บ เสียดายความติดแก้วเห็นปะเนี่ย จริงๆคือไม่ต้องตวงก็ได้นะคะ ก็ใช้ช้อนชาอย่างเงี้ยค่ะ ตักลงไปได้เลยนี่ สาหร่ายสไปรูเลน่าเพิ่มคุณค่าให้กับร่างกายนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปกันหน่อยด้วยนะคะ จะได้แบบว่ามีความมันๆข้นๆค่ะ นี่นะคะ พี่เน่จะใส่ลงไปก็กะเอานะคะ เราอยากจะใส่มากใส่น้อยเนาะอ่ะใส่สักสองช้อนแล้วกันนะคะตีให้ว่าครึ่งลูกอะว่างั้น คือหนึ่งลูกเราจะได้ประมาณสองแก้วนะคะ นี่นะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป จริงๆแล้วสูตรเนี้ยค่ะ เราได้ความหวานหนึ่งคือจากผงธัญพืช เขาไม่มีน้ำตาลนะ แต่คือความหวานจากธัญพืชเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมีความหวานจากน้ำมะพร้าวอยู่ด้วยแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้คือสำหรับบางท่านนะคะ ที่แบบว่าอยากที่จะเพิ่มความหวานอีกหน่อย อาจจะแบบว่ายังยังมีความติดหวานอยู่รักสุขภาพแหละ แต่ก็อยากได้หวานอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้น้ำเชื่อมนะคะ เพราะว่าเราเจเราไม่ใช้นมข้นหวานใดๆนะคะ เพราะนั้นก็คือใช้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ พี่เน่ใส่น้ำเชื่อมลงมาแค่ประมาณสักยี่สิบมิลลิลิตรก็พอนะคะอ่าไม่ต้องเอาหวานมากเนาะอ่ามีความรักสุขภาพ ยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ เทลงมาค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ แล้วเราก็จัดการปั่นเลยนะคะ วันนี้พี่เน่ใช้เป็นเครื่องปั่นโรโมล่าเบลนโด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ รับรองค่ะว่าปั่นออกมานี่คือปั่นเนียนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยพี่เน่ใช้แค่เป็นโปรแกรม medium นะคะ คือเรียกว่าความแรงระดับกลางเท่านั้นเองค่ะ คือพอเป็นระดับกลาง คือพอเราใช้แค่ปั่นระดับกลางเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราก็ได้น้ำปั่นที่เนียนกริบเลยค่ะนะคะ โอเค เทเลย เป็นไง สีน่ากินไหม นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราอาจจะมีความเสิร์ฟนะคะ top หน้าด้วยมะพร้าว อันนี้ก็คือเขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ย ใช้น้ำมะพร้าวแท้นะคะ นี่ทุกคน top หน้ามะพร้าวไปเลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ เมนูบลูมะพร้าวปั่นนะคะ เมนูนี้ดีกับสุขภาพแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาสีสันแบบนี้ค่ะ รสชาติที่ได้เป็นยังไงนะคะ เมนูสุขภาพดีอร่อยมีอยู่จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาชิมกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ นี่ อืม จะล้น จะบอกว่า น้ำมะพร้าวชัดๆ อารมณ์เหมือนเรากินแบบนมมะพร้าวปั่นเลยแบบยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามันหอมมะพร้าวมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันคือผงธัญพืชเลยอะอารมณ์เหมือนเรากินแบบน้ำมะพร้าวปั่นที่แบบน้ำมะพร้าวมะพร้าวอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ความหวานคือกำลังดีมากๆค่ะ อันนี้คือหวานปกติเลยนะคะ พี่เน่ว่าอันนี้คือหวานอร่อยสำหรับคนทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้หวานเกินไป ไม่ได้หวานน้อยไป แต่ว่าใดๆนะคะ ใครที่รักสุขภาพมากๆ น้ำเชื่อมไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาหวาน เพราะว่าเราได้หวานจากน้ำมะพร้าวอยู่แล้วถูกปะ แล้วก็หวานธัญพืชด้วย แต่เมนูนี้พี่เน่บอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวใกล้จะหน้าเจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เริ่มค่อยๆหาเมนูเจกันเอามาเสิร์ฟที่ร้านกันได้นะคะ พี่เน่จะพยายามทำเมนูเจที่เรียกว่าเราอะไม่ต้องหาอะไรวัตถุดิบอะไรที่แบบมากมายนะคะ ก็คือเราก็คือใช้เป็นวัตถุดิบที่เรามีในร้านได้เลยแบบนั้นค่ะ อันนี้ก็คือผงธัญพืช smart nurse นะคะ ที่เป็นธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแบบนั้นค่ะ เพราะนั้นก็คือรับรองค่ะ อิ่มแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะ อันนี้อร่อยมากจริงอะ อร่อยอะแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการสีฟ้านะคะ สาหร่ายสไปรูเลน่าไม่ต้องก็ได้ ก็คือแค่น้ำมะพร้าวแล้วก็ผงธัญพืชก็ได้แบบนี้แล้วอะ ไปลองทำกันดูนะคะ ค่ะก็พี่เน่ก็จะมีเมนูดีๆแบบนี้แหละค่ะ มาคอยเสิร์ฟให้นะคะ ถ้าใครที่ลองทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ หรือมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ อยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ พี่เน่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กด Subscribe กระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆมากันอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูสุขภาพที่อร่อยมากๆเลยค่ะบลูมะพร้าวปั่นนะคะ ไปลองทำกันค่ะ รับรองค่ะว่าสุขภาพก็ดีเมนูก็อร่อยนะคะ อันนี้อร่อยจริง confirm ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย